เกลียดนะไอ้จอมบ้า
เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ปานหนันครับต้องมาเสียท่า ขุนโจรกฤษณะผู้นี้
ฉันจะมีหน้ากลับไปหาคุณแม่ได้ยังไงเนี่ย
โดด
ไอ้โจรบ้า ตายแล้ว
มาเลยครับขุนโจร โอ้โห
ตอนแรกก็ไม่ยอมหรอก พอติดลมสะกิดใหญ่เลยทีนี้ เป็นไงล่ะ บอกแล้วอย่าให้ถึงมือโจร
อีหน้าด้าน
อะไร ไอ้น้อง โชว์ฝีมือให้เขาดูสิ
นี่ครับ คู่แรกนี่ดูไงก็น่ารักดูดี แต่ไอ้คู่ต่อไปโอ้โหนี่เดินไม่ไหวเลยเลย
โอ้โห
เออ
เล่นเอาไม่บรรยาบรรยังเลย แต่มันก็อร่อยดีว่ะ
นี่
รู้อย่างเงี้ยกูมีไปนานแล้ว
โอ้ โอ้โห ในการเสื้อผ้าหิ้วจะไม่ไหวเลยครับ
ไหวไหมคะเนี่ย
เอ
จะดีๆจ้ะ
ขนาดระดับมืออาชีพยังแย่เลยครับ
โอ้โหมืออาชีพซะด้วย เดินดีๆจ้ะ
เป็นไงบ้างอะ โอ้โห
ทำเยอะ
สภาพมึงเนาะ
นั่งเสร็จใช่ไหม นั่งนั่งดีๆจ้ะนั่งดีๆจ้ะ
ไปไหน ที่พี่ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่เพราะความใคร่ นี่คือความรักที่พี่กฤษณะ
แต่ว่าปาหนันขอกลับบ้านก่อนไม่ได้เหรอจ๊ะ
มีต่อปานัน กลับไม่ได้
พี่อยากกลับบ้าน
ยัง ถ้าจะกลับ ฟ้าสางค่อยกลับ คืนนี้นอนที่นี่ก่อน
ตะวันเริ่มตกดินครับ
รู้เรื่องหรือเปล่า
จ้ะ
ห้ามหนีกลับด้วยนะถ้าหนีกลับตื่นมาไม่เจอปานั้น แม่เธอเดือดร้อนแน่
แม่อย่าทำอะไรแม่ปาหนันนะ
ความมืดเข้ามาตกคืน
นอน
ส่วนทางด้านคุณโจรกฤษณะ
ห้ามหนีด้วยนะ
ไม่ได้คิดอะไรมากมายครับเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทางก็ไม่หลับไป บุคคลที่คิดก็คือปานนั้น ต้องมาสูญเสียความสาวความบริสุทธิ์ให้กับคุณโจรผู้นี้ เขาจะทำอย่างไรครับติดตามรับชมกันต่อ
อย่าย่ำยีฉัน นี่ฉันจะมีหน้ากลับไปหาคุณแม่ได้ยังไง ไอ้คนชั่วฉันเกลียดแก
แบบนี้ก็สวย
เห็นกฤษณะมันหลับสนิท
เป็น แบบสีเขียวมั้ง
ตายแน่
เขียวที่ออกวันก่อนอะ
แล้วไอ้กฤษณะ
ประมาณนั้น แต่ว่า
ฉันรอช่องว่างจังหวะพระสิริพันธะทอดทอน ความมีกระจว ไม้แทงดวงใจ เพื่อตัดอะไร ขาดรอนไอ้กฤษณะอย่าอยู่เลยมึง
เอาเลยครับ
ปาหนัน จะฆ่าพี่เหรอ ปาหนัน
คุณโจรลืมตามมาครับปานนันวิ่งหนีไป
กลับมา
เหลืออีกคู่นี้ครับ คู่นี้จะเป็นหนุ่มครกก็แดกไม่ลง
ปากดีจริงๆเลยตะป๊อก ไอ้คนเลว มึงข่มขืนกูได้ยังไงเนี่ย มึงทำแบบนี้ได้ยังไง มึงทำแบบนี้มึงทำร้ายจิตใจกู ไม่ได้ กูจะเอาชีวิตมึงไม่ได้มึงอย่าอยู่เลยมึงตาย
เฮ้ย ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง การแสดงเรื่องนี้ยังอยู่กันอีกยาวไกลครับพี่น้องเดี๋ยวเราแสดงกันจบเรื่องเลยครับ ส่วนทางด้านปานหนันพยายามวิ่งหนีคุณโจรกฤษณะมา
อย่าตามมานะ
ไอ้คันจะวิ่งต่อไปก็มีแม่น้ำขวางหน้าซะแล้วครับตอนนี้ ชมบทบาทจากน้องน้ำเพชรกันต่อครับพี่น้อง
เมื่อสิ้นทาง ชะตา ข้า แบบนี้ ขอ ฝากประวัติ เอาไว้ ต่อ วารี ที่ ลิ้นใด ที่ทางไม่ มองมน ต้องจุดไฟฝาก ฝากศพ ไว้ในทำนบ เขื่อน น้ำ ต้องปิด บัญชี มีช้ำจะไม่ ของซ้ำปฏิสน
ลง
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลมอบกับน้องน้ำเพชรนะครับ เวลานิดครับขอบคุณ
มันจะทำยังไงดี หนูอยากกินกันนะคะมันไม่ดีค่ะคุณหนู คุณแม่ ต้องปิด บัญชี มีช้ำ
ปาหนันนี่
จะไม่ ของซ้ำปฏิสน
มาทำอะไร
ต้องฝากชีวิต ที่ผิดหวัง เอาไว้ในวัง น้ำมนต์ หนูอยากฆ่าแม่ แกคุยปานันด้วย
เป็นเวลาเดียวที่เจ้าหนุ่มบุญนำก็ไปเห็นเหตุการณ์ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว ปาหนันเดี๋ยว
เฮ้ย
ทำอะไรเนี่ย
พี่บุญนำไปอยู่กับฉันทำไม
แล้วจะทำอะไรล่ะ
หนูจะบอกใครนะได้ค่ะ
สวยสิสวยจะมาตายเสียดายเอ๊ะนึกเสียดายของดี น้ำเพชรจงพักแล้วฟังคำพี่ คำพูดที่มีความหมาย
มาช่วยช่วยทำไม
ถ้าน้ำเพชรมีภัยพี่ชายสลดลิเกต้องถูกยึดรถหลายลาย
น่าจริงอ่ะ
อืม อย่ายุ่งเลย
พี่บุญนำพี่ไม่เห็นได้ไงว่าหนันกำลังทำอะไรอยู่ จะไปยุ่งกับหนันทำไม
ก็เห็นไงเลยมาห้ามเอาไว้ พี่ไม่รู้หรอกว่าเจ้าน่ะกำลังเจอปัญหาอะไรแต่ว่าปัญหาน่ะมีไว้ให้แก้แต่ยังไม่ทันจะแก้ปัญหาจะมา ฆ่าตัวตายแบบนี้นี่เขาเรียกว่าหนีปัญหาแล้ว
พี่บุญนำแล้วพี่รู้ได้ไงว่าฉันไปทำอะไรมาฮะ
ไม่รู้หรอกแล้วก็ไม่อยากรู้ด้วยแต่พี่น่ะเป็นห่วงคิดให้ดียังมีแม่ไปกลับบ้านเดี๋ยวพี่พากลับบ้าน
ฉันยังไม่อยากกลับบ้านไปเจอใครทั้งนั้นแหละฉันอยากจะอยู่คนเดียว
อ้าว อยู่คนเดียวไม่ได้หรอกถ้าไม่กลับบ้านก็ ไปวัดก็ได้ไปทำบุญกัน
อย่างนั้นก็ได้ขอบใจพี่มากนะ
ไปไม่น่าไปไปไป ไม่ช่วยอะไรกันเลย เออ
ทำให้ปานันยังคิดได้ ใจคำพูดของเจ้าหนุ่มบุญนำส่วนทางด้านวาสนาครับก็กำลังจะเดินทางกลับบ้าน
ถ้าป่านนี้พี่บุญนำ
ผิดหวัง
ไปแล้ว
ในตัวของเจ้าหนุ่มบุญนำ
ขอบใจมากเลยนะพี่บุญนำ
แต่ระหว่างทางสิครับที่บุญนำเคียงคู่กับปานันมา
เป็นไรพี่เป็นไรเนี่ยเออเป็นไร
ครับ
ไปวัดอื่นเถอะ
ก็มาวัดนี้จะไปวัดไหนเล่าใช่
โอ้ยวัดนี้คนเยอะร้อนๆยังไงไม่รู้ ไปวัดอื่นเถอะ
ไม่ต้องไปหรอกมัน
สตาร์ทรถเลย
ไปไหนล่ะ
กูหลบไปรถก่อน
ปานัน ว่าไงจ้าพี่วัฒนา
ดูสิ แต่งตัวซะสวยเชียว
หรอ
จะไปไหนล่ะจ๊ะ
อ๋อวันนี้นะหนันน่ะกำลังจะไปทำบุญกับแฟนหนันนะจ๊ะ
กำลังจะไปทำบุญ
ใช่ แล้ว
ไปกับแฟนนี่น้องมีแฟนแล้วเหรอจ๊ะ
ใช่นะสิ
อ๋อพี่อยากจะเห็นแฟนน้องจังเลย
ได้เลยแต่ว่าพี่วัฒนาเนี่ยต้องรู้จักดีแน่ๆเลยแหละจ้ะ
พี่รู้จักด้วยเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะ
สงสัยผู้ชายคนนี้จะต้องรวยมากๆเลยใช่ไหมเนี่ย
กลับบ้านเถอะ
ไปไหนแล้ว
อยู่ไหนล่ะจ๊ะ
นี่ไงจ๊ะแฟนหนันเอง
เห็นน้องเขินแล้ว
นี่ไง เห็นไหม
เดี๋ยวนี่มันอะไรกันเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ปานันนี่มันพี่บุญนำนะ
เขาเป็นแฟนของพี่วิตายตายตายแล้วพี่วัฒนาอาจจะไม่รู้อะไรเดี๋ยวจะให้พี่บุญนำมาบอกพี่เองนะจ๊ะพี่บุญนำจ๋าเมื่อสักครู่นี้พี่บุญนำบอกว่าอะไรนะจ๊ะฮะเอาเอาพี่บุญนำบอกว่า จะรักหนันคนเดียวใช่ไหมจ๊ะไม่ต้องพูดนะจ๊ะไม่ต้องพูดนะเดี๋ยวหนันจะพูดเองนะจ๊ะ
โอ้
หมายความว่ายังไงกัน
เขากระซิบบอกหนันว่าเขาจะแต่งงานกับปาหนัน
ไอ้คนนั้น
โอ้ยไอ้เลยเหรอ
มันมากไปแล้วนะ
ไอ้เลยไง ปาหนันเดี๋ยวอย่าไปกันใหญ่แล้ว
ไปไหนล่ะอยู่นี่แหละ
ไม่เอา
ทำไม
บอกกับเอ๊ะป้านั้น คนดี
ทำไม
ลีลาเยอะเชียว
ทำไม
จะแย่งแฟนพี่ หรือน้อง
ไม่ได้แย่งฉันหน่อย
มาเกี่ยวแขนแทนเจ้าของเธอนั้นทดลองลายเหลี่ยม
เฮ้ยไปไหนอะ กูว่าแล้ว
สู้หรือผู้หญิงก็ร้าย
ปาหนันเดี๋ยวได้ไหมเนี่ยโอ้
อิจฉาเขาสิ
โห
ผู้ชายก็ชั่ว
ใจเย็นดิ
มาเขาเคียเนียนัวโดยที่ไม่กลัวอายเมีย
ฟังกันก่อนได้ไหมเนี่ย
มากอดรัก ทำบาดซบ ไม่มีขนม
ฟังก่อนได้ไหมเนี่ย
ให้ฟังอะไรหลักฐานมันอยู่คาตา
มันมีเหตุจำเป็น
เหตุจะเป็นยังไงอ๋อ นั่นไงโอ้โหคนนั้นเป็นคนเดียวไงไอ้เจ้าชู้
แหวนแหวนแหวนน่ะ
โอ้โห เกี่ยวแน่นเชียว
ไม่วาสนาคนดีเดี๋ยวนี้พี่มีรักใหม่อย่าเดี๋ยว
รักไหมเหรอ รักมากใช่ไหมเดี๋ยวเจอฝ่ามือพิฆาตเดี๋ยวก่อน
พี่บุญนำจ๋า
ฮะ
อย่าทิ้งหลันไปไหนนะผัวหลันทิ้งไปคนหนึ่งแล้ว
เนี่ย
เอาของคนอื่นก็ได้วะ
จริงๆเนี่ย
เดี๋ยว อยากจะมีรถตุ๊กๆอีกหรือไงฮะ
จริงๆล็อกขนาดนี้ไอ้นั่นไม่น่าหนีไปได้
หักไปดี
เออ
พี่บุญนำ
ยังไง
นี่
พูด
ทำไม
ถ้าถ้าคบกันบอกก่อนนะ
บอกว่า
ดึกๆพี่หิวข้าวต้มจริงๆนะเว้ย ห้ามห่วงนะ
อยู่กับยา
ไม่วาสนาคนดี เดี๋ยวนี้พี่มีรักใหม่
ห้าพูดเดี๋ยว
แม่ปา นัน ขวัญใจ
ทำไม
ก็ดูวิไลสวยเดียม
ยังไง
ภายนอกภายใน
แล้วตกลงก่อน
และ เราก็ให้แต่คร
ตายแล้ว
รักกันเต็มเกมจบ
ว่าไปแล้วนะ
แบบสงบเสงี่ยม
ป้านั้น
เราต่างมีใจ รักกัน
อ๋อถนัดเดี๋ยว
แม่
เอาเลยครับ
แม่ควัน รัก เรียม
รักมากใช่ไหม
ไม่รอดแล้ว
เฮ้ย
ไม่รอดแล้ว
เลยครับ
โอ้ ไอ้นี่เคยฟังอะไรบ้างไหมเนี่ยอีเตี้ย
โอ้
ไม่ฟังเลย
ตายตายตายแล้ว เป็นไงเจ้าพี่บุญนำจ๋าวันนั้นแค่เราเล่นแค่นิดเดียวเองแหมแค่นี้จะเป็นงอนไปเลย
โอ้โหนี่เราเล่นได้ดีมากนี่ไปขนาดนี้เลย
เราเล่นลองใจแค่นี้เองโอ้ขี้หึงจังเลยอ่ะ
แต่ว่าทำได้ดีมากต้องให้รางวัลแล้ว
จริงเหรอ
อยากได้รางวัลไหมล่ะ
อยากได้จ้ะได้เลยได้เลยได้เลย
หลับตาเลยหลับตาอ่ะรับรางวัลไปนะ
เออ
ไป
เออ
โอ้ย จะหยุดไม่หยุด
หยุดไม่ได้
จะหยุดไม่หยุด
หยุดไม่ได้
อ๋อ ไม่หยุด
อีแมนโดนต่อย พี่รู้ดี
เฮ้ย พระองค์ ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆครับ